เธอ มันมีคลิปมัน เขาออกทีวีด้วย แต่ไม่รู้ว่าออกช่อหรือเปล่านะคะ เมื่อกี้เปิดกดเลื่อนเลื่อนผ่านแล้วไปเจอเอ่อยัตตบอยโดนค้นกระเป๋าทุกคน ไม่รู้ว่ามีช่อด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะคะ อุ้ย กลัว <laughs> กลัวว่ามีตัวเองตอนที่เราโดนค้นกระเป๋าน่ะ มีกล้องหรือเปล่า อันนั้นเราก็ไม่แน่ใจนะคะ เปิดเจอทุกคนตอนนี้กำลังเป็นช่วงโฆษณาอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูนะ เดี๋ยวช่อจะถ่ายในทีวีให้ดูนะคะว่าเจออะไรบ้างคะทุกคน เออ ปกติแล้วแต่ก่อนช่อคิดว่านะ แต่ก่อนอ่ะเขาจะลงแค่สต็อกโฮล์มที่เป็นเมืองใหญ่ๆนะคะ อันนี้มาลงทีวีเฉยทุกคน อันนี้โฆษณาอยู่นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขากลับมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวช่อจะหัน หน้าจอไปให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นโปรแกรมอะไรของประเทศสวีเดน ตาย ฉันได้ออกทีวีไหมเนี่ย กลัว
På Landvetter passerar miljontals passagerare flygplatsens dörrar varje år,
เนี่ยค่ะ ที่ช่อโดน นี่เลยที่ออกทีวี ทุกคน
vilket innebär många resenärer för tullen att ha koll på. Utöver det väljer dessutom många att ta med sina fyrbenta vänner på semesterresan.
อันนี้ที่เยตบอยนะ คะ เนี่ยมีคนรอแบบนี้เลย นะ เนี่ยแล้วก็ให้น้องหมาน่ะ ดมแบบนี้เลย แล้วคิดดูนะคะ ว่าพนักงานน่ะมีกี่คน
Min kollega har stoppat en man som kommer resande från Spanien och med sig har han en hund som han bara ska lämna av i Sverige.
หืม
So you are only delivering the dog and then you're going back? Yes. Directly, or do you have a return ticket?
อย่างนี้เลยนะคะทุกคนที่ช่อโดนนะ ทั้งหมดอะมีอยู่ประมาณสี่คน แล้วเราเข้าไปข้างในแล้วข้างในคือมีห้องอีกสองห้องนะคะ ตอนนี้คือเขาออกเขาออกทีวีด้วยนะ ปกติแล้วช่อไม่เห็นเขาออกทีวีนะเขาจะออกแต่ทางเอ่อสต็อกโฮล์มทางช่องใหญ่ๆนะคะ แต่ตอนนี้คือสนามบินยะตะบอยได้ออกทีวีจ้า
When did she ask you? Yesterday. Okay, and you you just went? Did you pay your ticket yourself?
No, she paid the ticket.
Okay, do you get anything else paid for doing this for her?
เราจะดูนะคะว่ามีคนไทยหรือเปล่า
Because why I ask you?
Yes.
Uh, it's a bit strange for me that you she asked you yesterday and today you're flying to Sweden to give a dog to someone you don't really know.
Yes.
Jag tycker det är märkligt att han har åkt hela vägen till Sverige bara för att lämna den här hunden. Han får ingenting betalt för att göra den här resan utan det är bara det är en tjänst till en vän. Det verkar inte stämma helt enkelt. And you say this is all the documents you have?
Yes.
Yes. Because what you're doing now is importing the dog to Sweden. So you need to have more papers with you than only this. Anledningen till att vi fördjupar oss i den här kontrollen är ju för att det är ganska mycket dokumentation som saknas och den här mannen är helt ovetande om det här.
แปลกเนาะ ปกติบ้านเราอ่ะเวลาเขาจะเอาหมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ข้ามประเทศอ่ะมันต้องมีเอกสารเกี่ยวกับหมาสายพันธุ์ไหน รับมาจากฟาร์มไหน ฉีดวัคซีนหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
The decisions. And Och sen, eh,
สรุปแล้วนะคะ นางได้เอาหมา กลับสเปนค่ะทุกคน
som det bara
นางไม่สามารถเอาหมาเข้าในประเทศสวีเดนได้ก็คือรอในห้องแล้วก็บินกลับสเปนค่ะ
Istället för avlivning. Do you have a leash for the dog? Yes. Okay, I think the dog needs to... Yes, so we will come with you. Yep. And you have
<laughs> เขาจะให้หมาไปฉี่นะคะ แล้วแต่ว่าตำรวจจะตามไปด้วยนะ <laughs> เอาหมาไปฉี่ <laughs> อันนี้นอกสนามบินกอตเทนเบิร์กนะคะทุกคน โอ้ stackarn
สรุปแล้วเขาส่งนางกลับเลยนะคะ มี flight ไหนที่บินกลับไปประเทศ ก็คือส่ง flight นั้นกลับไปด้วยเลยยัดนางเข้าไปใน flight นั้นเลย เออ เป็นอย่างนี้เลย มีช่อหรือเปล่าวะ
คือเขาเจอในกระเป๋าสตางค์นะคะทุกคน ซึ่งไอ้ผู้ชายคนนี้บอกว่ามันไม่ใช่ของฉัน แต่ว่าอยู่บอกว่าอยู่มันออกมาจากกระเป๋าสตางค์ของคุณ <laughs> ก็บอกว่า Det är min väska หมายถึงมันไม่ใช่กระเป๋าของฉัน
Har en stark känsla av att den tillhör mannen. Så fortsätter han neka till att det är hans.
โอ้ย
När vi öppnar den här väskan så ser vi ju på en gång
Det grönsaker อันนี้ผักสด
katt. Hela väskan är full. Det är bara det den innehåller.
Vad den här พริกเห
Både torkad katt och färsk katt.
รอ Chili
De här bilderna kommer ju säkert
อันนี้ ห้ามนะคะทุกคนห้ามเลย <laughs> ใครใครช่าง
eh, så att vi dokumenterar hur
เป็นฝรั่งแต่ว่าหิ้วเขาบอกว่ามันไม่ใช่กระเป๋าของฉัน
ärendet till oss.
เหมือนว่าเขารับหิ้วมานะคะทุก คน
Vi har med. Som det här med att man kan koppla väskan till föremål som han har haft på sig när han hävdar att det inte är hans väska. Så där är ju ovärderligt. Färsk katt, det tuggas för att ge ett eh, amfetaminliknande rus.
ผักสด
Och torkad katt blandas ut i varmvattnet så att man eh, dricker det som ett te istället. Vi kommer gå in i ett annat rum och ska vi kolla så att vi inte har någonting med på kroppen, okej?
อือฮึ
Okay? Men vi ska hålla ett förhör och han ska formellt bli delgiven misstanken om narkotikasmuggling.
อันนี้เขา จะโดนตรวจตัวนะคะ เขาจะต้องค้นตัวนะคะ เขาบอ กว่าเขาจะต้องไปค้นตัว อันนี้คือเข้าไปในห้องนะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่
När vi är klara med det,
ยะตะบอยทุกคนช่อจำได้
då får han åka hem. Och sen så kan han vänta sig att bli kallad till ytterligare förhör, eventuellt.
เพราะว่าถ้าเป็นยะตะ บอยมันมีแค่สองห้อง แต่อันนี้มันมีหลายห้อง มาก
Och så kommer han bli kallad till rätten. Så fan inte var någon
เอ้ย ฉันรู้ อันนี้มันคือขี้เหล็ก <laughs> อ่ะมันคือขี้เหล็กเว้ย ฉันรู้
I det här fallet så separerar vi
นี่นะคะ เขาก็จะเอาทิ้งแบบนี้เลยนะทุกคน
väskan och eh, emballaget och väger upp den faktiska vikten av
เนี่ยค่ะ ตอนที่ช่อซีนน้ำพริกแม่มาก็ซีนแบบนี้นะคะ แต่เขากรีดทิ้งนะจ๊ะ แล้วมาชั่งกิโลแบบนี้ แต่ของช่อน่ะโดนกรีดแล้วเอาไป
För att när det här väl är
เอาไปเอ่อผสมกับเครื่อง เหมือนว่าเขาตรวจว่ามันเป็นสารเสพติดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ คะ
mindre. Så att eh,
ทิ้งเลยจ้า ไม่สนใจนะคะ คือทิ้งเลย
det är gjort till punkt och pricka hela vägen. Så att bevisläget blir bra.
Sammantaget, både färsk och torkad kat, så väger den här narkotikan drygt fyra kilo. Då är man precis uppe på fängelse i straffskalan.
โอ้ย
Skulle även kunna hamna på ganska höga dagsböter.
สี่ กิโลเลย
Så då har du dina saker där. Eh, Säker?
คือเขาไม่อยากเขาบอกว่าฉันไม่เอาแล้วกระเป๋าใบเนี้ยแสดงว่านางต้องรับหิ้วแน่ๆเลย คือเขาทิ้งเลยค่ะเขาไม่สนใจเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทิ้งกระเป๋าเลยอ่ะ
นั่งดูทีวีนะคะ แล้วเปิดมาเจอช่วงจังหวะที่ว่า ไอ้มันเป็นโปรแกรมหนึ่งอะเนาะที่มันขึ้นมา แล้วแล้วช่อกับแฟนช่อเหมือนมองหน้ากันแล้วแบบว่าเอ๊ะตอนที่เขาค้นเราน่ะเขาได้ถ่ายคลิปเขาได้มีคลิปเขาได้ถ่ายวิดีโอไว้หรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยก็รอลุ้นกันอยู่นะคะ แต่ว่าที่เห็นนี้คือยังไม่มีคนไทยนะคะ ทุกคนส่วนมากจะเป็นคนต่างชาติ เอ่อเป็นคนเหมือนต่างชาติเหมือนช่อนี่แหละแบบว่าไม่ใช่คนสวีเดนเลยนะคะ เป็นคนแบบว่า เอ่อเป็นคนต่างชาติ <laughs> เหมือนพวกฟิลิปปินส์เหมือนพวกเอ่อเนปาลอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบินมาที่ประเทศสวีเดนอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเอ่อหยุดแล้วก็ เข้าห้องเย็นนะคะ ทุกคนจะเห็นนะตอนแรกอะที่มีน้องหมานะเข้ามาด้วยนะคะ นั่นอะของช่อเลย พอมีน้องหมามาปุ๊บน้องหมาวิ่งตามกระเป๋าช่อปุ๊บเขาก็ดึงกระเป๋าช่อมา แล้วทีเนี้ยเขาก็ถามว่ากระเป๋าของคุณหรือเปล่าเราบอกว่าใช่เขาก็เลยพาเราไปในห้องเลยนะคะ ห้องเย็นก็จะเป็นแบบนั้นเลย แต่ว่าข้างในอีกก็จะมีอยู่ประมาณ ก็จะมีอยู่สองห้องที่แบบว่าเวลามีปัญหาจริงๆอ่ะคุณไม่คุณไม่สามารถ ตอบปัญหาของเขาได้ เขาจะต้องเอาคุณอะไปนั่งข้างในห้องสองห้องนะคะ อันนั้นคือห้องเย็น <laughs> เย็นสุดๆ <laughs> เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะคะว่า จะมีคนไทยหรือเปล่า แล้วคนไทยจะโดนอะไรหรือเปล่า อันนี้อันนี้เป็นโปรแกรมของ เยตบอยนะคะ มันมีของเยตบอยกับสต็อกโฮล์มตอนนี้ แต่ว่าที่อื่นช่อยังไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เป็นของเยตบอยก่อนค่ะ เดี๋ยวเรารอดูกัน กลัวว่าตัวเองจะไปออกทีวีจังเลย แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดไง เออ คือของเราก็ผ่าน แต่ว่าที่ที่เขาเบลอหน้านี้หมายถึงคนน่าจะไม่ผ่าน น่าจะมีปัญหาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกัน เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะทุกคนนี่
Det ska vara mycket cigaretter tydligen. Jag får ett anrop av Olivia. Det visar sig att det är en
อันนี้กระเป๋าใครนะคะ เขาก็จะให้คนนั้นนะเข้าไปนะ เขาจะไม่ให้คนที่ไม่ใช่เจ้าของกระเป๋านะเข้าไปนะคะ อย่างช่อเนี่ยช่อเข้าไปคนเดียวนะคะ ส่วนแฟนก็คือรอข้างนอก เขาจะถามว่าใบไหนเป็นใบของช่อ ใบไหนเป็นใบของแฟนนะคะ อืม แต่ว่านางไม่ใช่คนนี้นะที่ตรวจช่อนะ คนที่ตรวจช่อนะจะเป็นผู้หญิงตัวเล็กนะคะ แต่ละคนช่อเข้าใจนะ แต่ละคนก็คือมันคนมันคนเขาเรียกอะไรนะคะ โอลิกา ต่างคนเขาเรียกอะไร วันหนึ่งก็อาทิตย์หนึ่งก็ทำงานแบบว่า คนละคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะ นางก็เขาก็จะรื้อออกแบบนี้เลยค่ะทุกคน จริงๆ โอ้ย นางมีกระเป๋าทั้งหมดอ่ะสี่ใบเลยค่ะคนเดียว ตายแล้ว